ไทยแลนด์โปรโมทท่องเที่ยวเซ็กซี่ ให้เสี่ยต่างชาติยอมควักกระเป๋าจ่ายมากกว่าเดิม ท่องเที่ยวเซ็กซี่ไม่ใช่เรื่องอย่างว่า แต่เป็นการเล่นคำของท่านผู้ว่าการท่องเที่ยว โดยเอาคำย่อของ 4 คำมารวมกัน ก็คือ S E X Y เป็นคำย่อ แต่ส่วนตัวออฟแล้วเนี่ย เขาบอกว่าไม่ต้องเอา 4 คำละ เอาแค่ 2 คำก็พอ 2C คือ C แรกมาจาก clean คือทำให้มันสะอาด และ C ที่ 2 คือ comfortable ทำให้มันสะดวกสบาย แค่นี้จบแล้ว คือถ้าคุณเชื่อว่าของมันดีอยู่แล้วเนี่ย คุณแค่ทำอย่างที่ออฟบอกเนี่ยทำให้มันสะอาด ไม่ใช่สกปรกเลอะเทอะทำให้มันสะดวกสบาย ไม่ใช่ไปไหนก็มีแต่ต้องนั่งรถสองแถว หรือว่าต้องเหมารถ หรือว่าต้องจ้างแพงๆอะไรอย่างเงี้ย ต้องโดนแท็กซี่ขูดรีด แค่ 2C ก็พอแล้วครับ แต่ท่านผู้ว่าเอา 4 คำเลย อันนี้นะครับ หน้าตาของท่านผู้ว่านะ เกี่ยวกับการท่องเที่ยว ซึ่งออฟก็ให้ดูหน้าเฉยๆนะ ไม่ได้บอกให้ไปทำอะไร ก็คือเจ้าของแนวคิดคอนเซปต์เซ็กซี่นี่เอง ซึ่ง 4 คำย่อเนี่ย มันไม่มีอันไหนเลยนะ ที่มี 2C ที่ออฟบอกเมื่อกี้ ทั้งความสะอาดหรือว่าความสะดวกสบายไม่มีอยู่ใน 4 คำนี้เลย น่าเสียดายจริงๆ คือสรุปว่ามันเป็นกลยุทธ์ของเขานั่นแหละ ที่ว่าจะกลับมาต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติยังไง แต่จริงๆแล้วจากตัวย่อของ 4 คำเนี่ยนะมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะวางกลยุทธ์โดยนึกถึงลูกค้าเป็นหลัก หรือนึกถึงตัวเองเป็นหลัก แต่ออฟคิดของออฟเองว่าดูเหมือนว่าจากคอนเซปต์นี้จะนึกถึงตัวเองเป็นหลักมากกว่า แล้วก็โดยเฉพาะตัวสุดท้ายตัว Y เนี่ยนะ ก็คือตัวนี่แหละที่ว่าตามหัวข้อเสี่ยต่างชาติจะต้องยอมควักกระเป๋าจ่ายมากกว่าเดิม เพราะว่าเราจะชู 3 อันแรกนี้ เพื่อสุดท้ายคือเป้าหมายอันสูงสุดสุดยอดของเราก็คือเสี่ยต่างชาติจะต้องควักจ่ายมากกว่าเดิมนั่นเอง แต่มันก็น่าสนใจว่าเขาจงใจเอาตัวย่อแบบนี้เนี่ยนะ คือเขาต้องการสื่ออะไรหรือเปล่า เพราะว่าประเทศของเราเนี่ยเคยขึ้นชื่อในเรื่องนั้นมาก่อน คือเขาจงใจแบบนั้นหรือยังไงทำไมจึงต้องใช้ตัวย่อแบบนี้ด้วย หรือถ้าเกิดเราไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้นเนี่ยนะเขามองว่าคอนเซปต์ของเขาเนี่ยที่สุดท้ายมันเป็นคำเนี่ยซึ่งมันสื่อความหมายได้แบบว่าโอ้โหถ้าเกิดว่าเขาทำกลยุทธ์นี้นะ ประเทศของเราเนี่ยมันจะแบบน่าดึงดูดต่างชาติมันคือมันจะดูเซ็กซี่ที่แบบว่าโอ้โหเที่ยวไทยนี่มันเป็นอะไรที่ต่างชาตินี่น้ำลายหกเลยที่จะมาแน่นอน แล้วก็จะยอมจ่ายมากขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนเลย ถ้าเราใช้คอนเซปต์นี้ คือมันมองได้อย่างนั้นจริงๆหรือนะครับ เดี๋ยวข่าวนี้ลงไว้ใต้วิดีโอก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่าคอนเซปต์นี้เป็นยังไงกันบ้าง ก็คือตรงนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ก็วางแผนที่จะฟื้นฟูเป็นกลยุทธ์ฟื้นฟูการท่องเที่ยวที่เล็งเป้าหมายจะโปรโมทก็คือ ความปลอดภัยและความยั่งยืนในการท่องเที่ยวประเทศไทยภายใต้ New Normal หลังโควิด -19 คือไม่รู้เมื่อไหร่ แล้ว New Normal ของเขาเนี่ยเราเคยพูดนะ New Normal จริงๆไม่มีหรอก ความปกติใหม่อะไรเนี่ย คือมันเป็นคำที่เขาคิดขึ้นมาเพื่อเป้าหมายอะไรสักอย่าง คือทุกคนอยากจะใช้ชีวิตเหมือนเดิม เขาอยากจะได้ old normal ไม่อยากได้ new normal ก็ทางท่านผู้ว่าบอกว่า key สำคัญทั้ง4 key ซึ่งเป็นที่มาของคำว่า เซ็กซี่เนี่ยนะ คือซึ่งเป็นตัวย่อ4ของ4คำมารวมกันเนี่ยนะ ก็คือเป็นคอนเซปต์ที่จะสะท้อนถึง แนวความคิดปกติใหม่ New Normal ของการท่องเที่ยวไทยที่จะเน้นอย่างที่อ๊อฟบอกอะความปลอดภัยความยั่งยืนอะไรของเขาเนี่ยนะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าของเดิมมันไม่ยั่งยืนยังไง แต่เรื่องความปลอดภัยเนี่ย คือเราหมายถึงปลอดภัยลักษณะไหน ปลอดภัยแบบว่านักท่องเที่ยวไม่โดนจี้ปล้นไม่โดนข่มขืนอะไรอย่างนี้หรือเปล่า หรือปลอดภัยคือแค่ว่าปลอดภัยจากเชื้อโรคอย่างเดียว คือจะออกแบบแบบไหน คือต้องดูว่ามันปลอดภัยแบบไหน ปลอดภัยที่นักท่องเที่ยวต้องการ หรือปลอดภัยที่คุณอยากจะเน้นเพื่อที่จะขายของให้มากยิ่งขึ้น ก็คือคอนเซปต์เนี่ยก็เป็นการที่จะฟื้นฟูการท่องเที่ยว ฟื้นฟูความมั่นใจของนักเดินทาง คือเขาคิดว่ามันนักท่องเที่ยวเขาไม่มั่นใจที่จะมาประเทศไทยเหรอ มั่นใจอยู่แล้ว อันนี้แหละไม่รู้ว่าเขาเข้าใจอะไรผิด แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยมันจะทำให้การท่องเที่ยวของเรา แล้วก็เศรษฐกิจของประเทศไทยด้วยนะ มันจะกลับมาแข็งแรงกว่าเดิมอีก ครับ เดี๋ยวจะคอยดูจะแข็งแรงหรือสุดท้ายจะแป๊ก ก็คอนเซปต์นี้ Sexy Tourism เนี่ยนะ ซึ่งตั้งชื่อล่อเป้ามากเนี่ย เขาจะเข็นออกมาในช่วงปีนี้แหละ ไม่บอกตอนไหน หรือไม่ก็ปีหน้าก็คือจะสตาร์ท ซึ่งถ้าจะสตาร์ทเนี่ย มันควรจะค่อยๆทำอะไรตั้งแต่ตอนนี้แหละ ก็ตั้งแต่ออฟอ่านข่าวที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวมาเนี่ยของไทยเนี่ยนะ ออฟยังไม่เห็นเขาจะทำอะไรมากนอกจากว่าไป hard sell อะตามข่าวก่อนหน้านี้ hard sell คือไปขายแบบว่าแพ็กเกจท่องเที่ยวล่วงหน้าอะไรเงี้ยนะอะไรนะ book first travel later จองก่อนเดินทางทีหลังวงเล็บอีก5ปีหรือเปล่า <laughs> นั่นแหละไม่เห็นจะทำอะไรนอกจากไป hard sell กับต่างชาติเนี่ยนะก็อย่างอื่นๆนะเอาเป็นว่าตัวย่อก็คือ S ก็คือ safety and hygiene ก็คือปลอดภัยและ ปลอดเชื้อละกัน <laughs> สะอาดนั่นแหละ แต่ hygiene ของเรากับ clean ของออฟนี่มันไม่เหมือนกันนะ clean ของออฟก็คือแบบถนนหนทางแหล่งท่องเที่ยวสะอาดไม่มีขยะแต่ hygiene คำนี้ก็คือเหมือนกับแบบประมาณว่าสะอาดแบบปลอดเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ E environmental sustainability ก็ความยั่งยืนของสภาพแวดล้อมไม่ใช่ความยั่งยืนของการท่องเที่ยว X มาจาก extra experience ก็เป็นประสบการณ์พิเศษ ตรงนี้แหละที่น่าสนใจว่าจะทำยังไง หรือว่ามันพิเศษอยู่แล้ว ไม่ได้จะทำอะไรเพิ่มหรอก แล้วก็ Y ก็คือ yield ก็คือไอ้รายได้นี่แหละที่เราจะอยากได้เนี่ยแหละนะ เนี่ยทั้ง3คำนี้มาจบที่คำสุดท้ายคือสิ่งที่เราต้องการ เราคือหมายถึงการท่องเที่ยวของต้องการ เอาเป็นว่าเรามาช่วยกันจำไว้นะ ว่าเซ็กซี่ของเขาเนี่ย ที่เขาพูดตอนเนี้ยสุดท้ายจะเป็นคำแป๊กเหมือน STV คือ Special Tourist Visa ที่โปรโมทนักโปรโมทหนาเมื่อสัก 3-4 เดือนก่อนไหม จะถูกลืมไหม หรือว่าจะยังคงใช้ไปเรื่อยๆ เรามาเริ่มต้นจากคำแรกนะครับ S เนี่ยมาจาก ที่บอก Safety and Hygiene ก็คือเป็นมาตรฐานของสาธารณสุขใหม่ ที่มันจะเป็นมาตรฐานของทั่วโลก โอเค ตรงนี้เราควรจะทำก็คือแน่นอนว่า Safety คือ Safety เรื่องสุขภาพแน่ๆ แต่ว่าที่อัพทวงถามคือ Safety เรื่องของชีวิตน่ะ ที่โดนแบบนักท่องเที่ยวมักจะมีข่าวใช่ไหมโดนจี้ปล้นหรือว่านักท่องเที่ยวผู้หญิงก็อาจจะมีที่แบบว่าโดนฆ่าโดนข่มขืนอะไรอย่างเงี้ย เราไม่ได้หมายถึง safety เรื่องนั้นใช่ไหม จริงๆเขาทำตั้งนานแล้ว ตั้งแต่มีโควิดระลอกแรกแล้วก็คือมาตรฐานเนี่ยนะ Amazing Thailand Safety and Health Administration หรือตัวย่อ SHA เนี่ย ซึ่งไปให้พวกกิจการทั้งโรงแรมทั้ง กิจการท่องเที่ยวสารพัดเนี่ยเขาบอกว่าประมาณ 8,000 แห่งเนี่ยต้องเข้ามาตรฐานนี้ ซึ่งเขาก็ทำไง แต่ทำมาแล้วไม่มีลูกค้า คือคุณยังเปิดประเทศเท่ารูมดเท่านั้นเอง แล้วต้องกักตัว 14 วันอ่ะ คือคุณไปบอกให้เขาทำอ่ะ ซึ่งออฟก็เชื่อว่าคงไม่ได้ทำฟรี หรือว่าคงไม่ได้ทำกันง่ายๆหรอกใช่ไหมเคยได้ยินว่าของไทยเนี่ยมาตรฐานสูงมาก สูงเหมือนมีตรงนึงบอกว่าสูงเหมือนเขากลัวว่าพวกธุรกิจจะไปหลอกลูกค้ายังไงอะไรอย่างนั้นน่ะ <laughs> ก็คือมาตรฐานสูงเกินเหตุ เสร็จแล้วก็ไม่มีลูกค้าไง ก็เป็นว่าจาก S ตัวแรกเนี่ย จริงๆมันเป็นเรื่องธรรมดา ควรจะทำอยู่แล้ว เพราะว่าประเทศเราขึ้นชื่อเรื่องความไม่ค่อยสะอาดทุกเรื่องเลย ทั้งหลายๆเรื่อง <laughs> รวมทั้งทางด้านการเมืองด้วย ก็ควรจะทำอยู่แล้ว แต่ว่าตัว E ก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อม ความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อม มันเป็นสิ่งที่ควรจะทำอยู่แล้วไหม ของเดิมก็น่าจะมีอยู่แล้วหรือเปล่า สิ่งแวดล้อมต้องรักษาอยู่แล้ว พวกฝรั่งเขาทำกันตั้งนานแล้ว เขาก็เลยมีแหล่งท่องเที่ยวที่แบบโอ้โหเราไปแล้วแบบว่าเนาะเขารักษาสภาพกันดีจังเลยเนาะเขาอำนวยความสะดวกแบบว่าคนไปเดินไฮกิ้งบนภูเขาหรืออะไรเงี้ยเขาก็สะดวกกันหมดเลยนะเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องการก็คือมีธรรมชาติที่สวยงามแล้วก็มีความสะดวกในการไปท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ ซึ่งตรงนี้เขาเหมือนกับจะบอกว่าเขาจะรักษาสภาพแวดล้อมแต่เขาไม่ได้บอกว่าจะทำให้คนไปเที่ยวสถานที่ทางธรรมชาติได้สะดวกขึ้น แล้วก็มาถึงตัวย่อที่เราตื่นเต้นกันมากครับ ก็คือ X X ก็คือมันก็เป็นตัวย่อที่ล่อแหลมสักนิดหนึ่งด้วยนะ หมายถึง ประสบการณ์พิเศษ ที่ เขาเรียกว่าเป็นกลยุทธ์ของทางการท่องเที่ยวอยู่แล้ว ที่จะแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ เพื่อที่จะให้ผู้มาเยี่ยมชมเนี่ยได้รู้สึกถึงเสน่ห์แล้วก็รู้สึกถึงความแบบมีความคิดสร้างสรรค์อะไรสักอย่างหนึ่ง นี่ก็หมายถึงว่าสะท้อนถึงเรื่องของมาตรฐานสาธารณสุขของเรา เหมือนทำให้รู้สึกว่าไทยแลนด์นี่โอ้โห อ้าว หมายถึงโควิดหรอกเหรอ ว่าไทยแลนด์นี่สามารถควบคุมการแพร่ระบาดได้ดี แล้วเดี๋ยวนะ extra experience นี่มันหมายถึงประสบการณ์พิเศษคือประสบการณ์พิเศษคือจากการที่หนีโควิดมา เพราะว่าประเทศไทยควบคุมการแพร่ระบาดได้ดี เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวออฟก็นึกว่าหมายถึงออฟก็จินตนาการไปหมายถึงแบบว่าเราจะมีอย่างเช่นทำอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยทำมาก่อนอย่างที่เราไม่เคยมีกระเช้าขึ้นเขามาก่อนเลย หรือว่าเราไม่เคยมีการท่องเที่ยวที่มันแนว extreme อะ extreme คือแบบว่าอย่างเช่นอะไรเดีย ขึ้นบอลลูน <laughs> ขึ้นบอลลูนหรือว่า บันจี้จัมป์หรือ <laughs> คือจินตนาการไปถึงเรื่องนั้นเลยนะ แต่นี่คือเหมือนกับว่าจะเอาไอ้เรื่องมาตรฐานความสะอาดการควบคุมโควิดได้ดี แล้วเอามาโปรโมทเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่อะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวมันคนละเรื่องเลยเนี่ยเราวางใจไม่ได้เลยกับคำพูดของพวกเนี้ยเขาโปรโมทอะไรมานะ เราต้องมา ดูว่าเขาทำแล้วมันได้เรื่องจริงอย่างที่เขาว่าไหม แล้วก็ตัวสุดท้ายครับตัว Y ที่เราเฝ้ารอกัน ที่ทางการท่องเที่ยวเนี่ยคือเขาทำทุกอย่างมาเนี่ยเพื่อตัว Y อย่างเดียวเลย Y ก็คือ yield yield ก็คือเราจะได้การท่องเที่ยวที่มีมูลค่าสูงขึ้น จากคนที่เขาจะยอมจ่ายมากยิ่งขึ้น มันก็สะท้อนถึงกลยุทธ์ที่แสนจะสุดยอดของทางการท่องเที่ยวที่จะทำให้อุตสาหกรรมท่องเที่ยวของไทยเนี่ยออกจากพวกขี้นก คือออกจากการท่องเที่ยวจำนวนมาก ซึ่งคือแค่พูดก็เห็นลิ้นไก่แล้ว <laughs> ว่าอ๋อก็คือโปรโมทมาเพราะอยากได้ตังค์เยอะขึ้น แต่ว่าเท่าที่อ่านมาคือยังมองไม่เห็นเลยว่ามีอะไรใหม่ ก็ในข่าวนี้ไม่ได้บอกแต่ว่าออฟเคยอ่านจากข่าวอื่นมาแล้ว นักท่องเที่ยวต่างชาติโดยเฉลี่ยของปี 2019 ใช้จ่ายกันต่อคนประมาณ 47,000 บาท ซึ่งก็ถือว่าเยอะ เยอะหมายถึงว่าเยอะกว่าเดิมที่ประเทศไทยเคยทำได้อยู่แล้ว มันดีขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้คือเราใจร้อนและ ทั้งที่มีโควิดมากระทืบเราแท้ๆ แต่เราบอกว่าต่อไปเราจะลดจำนวนนักท่องเที่ยวลงของเดิม 40 ล้านอยากจะเหลือแค่ 20 เสร็จแล้วก็ให้ค่าใช้จ่ายต่อหัวมันเพิ่มขึ้นจาก 47,000 เป็น 62,000 กว่า คือเพิ่มอีกสัก 30% อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าให้มันมากกว่านี้ก็ดูน่าเกลียดไปหน่อยนะ แต่ว่าถ้ามันทำได้ถึงแล้วเนี่ยเราก็คงจะแบบโลภไปมากกว่านี้คงจะตั้งเป้าให้มันสูงกว่านี้แน่นอน ก็จากย่อหน้าสุดท้ายนี้ทางท่านผู้ว่าก็บอกว่าการท่องเที่ยวเนี่ยก็จะปรับเปลี่ยนกลยุทธ์เนี่ยให้เข้ากับทางนโยบายของประเทศนะแล้วก็ทางการท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็จะร่วมกันกับทางเอกชนน่ะเพื่อที่จะทำให้ปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์ของประเทศไทยให้แบบว่าเน้นเรื่องความปลอดภัยและเรื่องความยั่งยืนในการท่องเที่ยวแต่เราก็เข้าใจผิดนะเลยว่ายั่งยืนคือของการท่องเที่ยวแต่คือยั่งยืนของสิ่งแวดล้อมและปลอดภัยคือปลอดภัยเรื่องของสุขอนามัยเฉยๆไม่ได้ปลอดภัยเรื่องของ ไม่โดนจี้ปล้นอะไรอย่างเงี้ยนะ คือเอาเป็นว่าเราตั้งใจจะเป็นภาพลักษณ์ของการที่แบบเป็นประเทศที่เด่นในเรื่องของการรักษาพยาบาลเด่นในเรื่องของ ปลอดภัยจากโควิดแต่ว่าคุณจะต้องจ่ายแพงขึ้น ในการที่จะมาประเทศนี้ซึ่งยังไม่ได้เฉลย ว่าจะจ่ายแพงขึ้นอย่างไรแต่ออฟเดาว่าต้องเป็นทัวร์ ต้องเน้นขายแพ็กเกจทัวร์แล้วก็คนที่จะเข้ามารายบุคคลซึ่งเราปิดกั้นไม่ได้จะเอาขายแต่ทัวร์ก็คงไม่พอก็คงต้องจ่ายอะไรสักอย่างที่แพงขึ้นอย่างแน่นอน คือเอาเป็นว่าโฆษณาว่าปลอดภัยแต่ว่าแอบหน้าเลือดนิดนึงก็คือจะต้องจ่ายแพงขึ้น แต่ที่ดีที่สุดที่อยากให้มันเป็นก็คือ เป็นภาพลักษณ์ของประเทศที่โอบอ้อมอารีแถมยังปลอดภัยจากโควิดและแถมยังมีการรักษาพยาบาลที่ดีแล้วก็ช่วงนี้เราต้องยอมทุ่มทุนนิดนึงให้สร้างภาพลักษณ์ก็คือยังไม่ได้ขึ้นราคาคือให้เขาเข้ามาง่ายๆแต่ว่า เข้ามาแล้วก็คือต้องปฏิบัติตามกฎจะสแกนจะทำอะไรก็ว่ากันไปวงเล็บยกเว้นกักตัวนะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆเพิ่มราคาทีหลังอันนี้ถึงจะดูแมนที่สุด อันนี้เขาว่า sexy tourism ใช่ไหม ของออฟเป็น handsome tourism แล้วกัน handsome ก็คือมาดพระเอกอ่ะ พระเอกก็อย่างที่ออฟบอกเมื่อกี้ไปแล้วอ่ะก็คือทั้งใจดีทั้งปลอดภัยทั้งปลอดภัยทั้งสะอาดและปลอดเชื้อโรคสะดวกสบายแล้วก็ต้อนรับทุกคนที่ต้องการหนีโควิดในขณะนี้ แล้วก็ค่อยๆไปเพิ่มทีหลัง คือของดีมันก็ต้องแพงขึ้นแต่ไม่ใช่เขายังไม่ทันจะเข้ามาเลยเขาอยากจะเข้ามาแล้วแต่เราบอกว่าจ่ายค่าผ่านทางแพงขึ้นละกัน มันนะปลอดภัยแต่ว่าน่าเลือดอะไรประมาณนี้แหละที่เราล้อกันเล่นๆว่าเขาต้องการจะเป็นในขณะนี้นะครับตอนนี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างคอนเซปต์นี้โดนไหมนะครับก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ